สบายดีจ้าป้าลุงมื้อนี้แม่น้อยกับน้องทองกับน้องไอติมก็สิลงไปหาพ่อน้องทองเนาะลงไปเบิ่งถ่าน เฮาลงไปยามแลงๆมันจังเย็นเนาะแม่น้อย
แม่ อากาศเย็นพี่น้อง
บรรยากาศก็ดีดีเนาะแม่เนาะบ่ร้อนแฮง
พระอาทิตย์ก็น่ะท้อง
เลย
เอาเป็นสีแดงๆอะนะเห็นป่ะ
เลยเห็น
อ่างามมาเลยเนาะ
เลย
แบบสีแดงๆแบบเรียบเลย
เออเออพระอาทิตย์กำลังลงเนาะนี่เนาะหรือว่าแม่นละพระอาทิตย์เนาะ
เลย
เออมันเป็นสีเลือด
สีแดงเนาะ
สีแดงเลยเนาะ
เฮาลงมานำน้องไอติลงไอติมก็ลงมานำเนาะแม่เนาะ
อืม
ลงมาสามคน
หมู่กัน ทำอะไรเนาะ
เฮาลงไปเบิ่งถ่านเฮาก็ได้ข้าวจี่
ลงเลย
เฮาก็ได้ข้าวจี่นำเนาะแม่น้อย ได้ข้าวจี่ลงไปนำ
ที่เอาอัน
ข้าวจี่
เหลือน้อยหนึ่งก็เลย
เหลือหน่อยหนึ่ง
เลยเอาไปให้น้องทองกินน้อยหนึ่งโอ้ได้ได้ได้พระอาทิตย์ลง
ลงแล้ว
ลงแล้ว
ลงไปทางพุ่น
ลงไปเลยครับ
เนาะ
ลงมาฮอดเฮือนพ่อเฒ่าผงเลยเด้อจ้าพี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าอัน น้องทองน่ะลูกไผเนาะแล้วก็เพื่อนเราอยู่ไสพ่อเราอยู่ไสเพิ่น ถามแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยอัน นี่แหละอันน่ะคืออัน เฮือนของพ่อน้องทอง ดินนี่ก็ดินเขาพี่น้องเอ้ยมันเพิ่นมาอาศัยอยู่ซื่อๆ เฮือนนี่ก็แม่นว่า มันหยัง เอฟ ซี พอวันแหน่ เอฟ ซี หลายๆคนเข้ากันเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อ อันหยังที่แรกเราก็บ่ได้มีหยังดอก อันนี้เฮาเว้าสู่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นหากะเข้ามาใหม่เพิ่นถามมาพี่น้องว่าน้องทองเป็นลูกไผนี่เด้พ่อเราก็นี่แหละลูกพ่อเฒ่าพงพี่น้องเอ้ย พรมากินข้าวจี่ไหมพร มาพี่ไว้ นี่แหละคือพ่อของน้องทองนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละพ่อเฒ่าพงนี่แหละอันอันทานของไผแน่นะ
ไปกอง ไม่แก้ว
เอออันนี้อะไร
เออ
บอสนี่นั่นนี่แหละนี่นี่ เรียนเรียนอยู่นี่ขายให้ผู้ใดแน่แล้ว
เดี๋ยวเขาอีอ้นเลยสอบสอบอะไรลง
เออเหลือนั่นเด้
เลยแล้วก็ไม่แก้ว
เออเอาเงินอยู่น้ำเขาเรียบร้อยแล้วบ่พ่อเฒ่าพง
ยัง
ฮะ
ยัง
เอาคันนี้เออเอาแล้วแต่เจ้าเขาสิมาเอาเองบ่
คิดว่าเอาเองเขาแล้วบนไปชุ่มเราลงไปชุ่ม
เออเอาไว้เขาโลดซะ สุดนี้เอาไว้เขาก่อนก็ได้ ท้องให้พ่อเขากินไหมท้องอันนี้ฮะท้อง
นะ
เอาอันใหญ่ไหนล่ะ
สบายดีพี่น้อง
เออ เอามีของหมักมาฝากเจ้า
โอ้เอาเอาเอาเข้าใจเข้าใจ
<laughs>
ข้าวจี่ใส่นม
เออ
เออ
มีแห้งย้อนเลย
มีแห้งย้อนได้มันหวานๆน่ะ
ผมมีกระสอบ มันกระสอบตัวนี้
ฮะ
ผมมีกระสอบ มันเอาออกมาหมด
บ่ บ่มีกระสอบแล้ว
อ่า ถ้าผมซื้อกระสอบ
อืมเราว่าบ่มีกระสอบแล้ว
มันเป็นอย่างท้องจริง
เราขวดทานเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็แม่น
ไปเบิ่งปะมันเป็นอย่าง
นี่แหละคือพ่อของน้องทองนั่น มีคนถามมาว่า น้องทองเป็นลูกไผคือได้อันนะขึ้นอยู่เฮือนข่อยเพิ่นถามมากุกปลายสาเหตุ
ใหญ่
นี่แหละลูกพ่อใหญ่ผงพี่น้อง <laughs> คือกันอยู่ไหน เนาะ
ไปประเทศบ่มีทอง
ไปคู่มือได้บ่ได้เคยขาดได้นางทองบ่ได้ขาดห้องหำห้องเรียนจากเถื่อใด พอนั้นออกเลยหรือบ่พ่อเฒ่าพง
ถ้ามันไปบ่ไปมันไป
อืม ย่านะแล้วแต่นะเนาะ
เออแล้วแต่เขาปีหน้าพุ่น
เออสิบังคับกันกับมันบ่ได้เนาะ
เรื่องใหญ่อะ
เออใหญ่เลยบังคับกันบ่ได้ดอกพ่อเฒ่าพงเอ้ยบ่ไปก็คือบ่ไป
ครับได้
แล้วแต่ให้คิดเอาเองเนาะ
อืม
ให้คิดเอาอยากดีก็เฮ็ดอยากชั่วก็เฮ็ดเอาใหญ่แล้ว อันนะคันบอกผู้ใหญ่นี่บอกยากนะพ่อเฒ่าพงเอ้ย บ่คือบอกเด็กน้อยได้
แน่
สอนก็ต้องสอนในแต่เวลาอัน นี่แหละเนาะยังน้อยแล้วเราสอนได้เนาะ
อ่ะ
แม่นบ่ ทานแล้วหลายอะไรพี่น้องมื้อนี้ฮะ
ในในกันเหลือ
เออว่าง
ในในก็เหลือหลายบ่
ลายแล้วได้แล้วนี่
ได้อันแค่กระสอบ
ได้ ไป ข้าวแล้ว
มื้ออื่นบ่เขามาแก่เอา
เออ เขาว่าเหมือนกับไปบอกเขา
อืม
ไปอ้นทองชอบเขาได้ลงเอา
โอ้ บ่คันว่า
อ้ออุ่นมากเลย
แม่นหยังคันว่าบ่มีคนเอาแล้วเฮาสิเอาดอก บ่ยากดอก เอาซาเล้งมาแก่เอาดอก
สวัสดีจ้าป้าลุง
เอาก็ เอาท้องเด้
ลุงสบายดีแล้ว
แม่นบ่เออ
เดี๋ยวสบายดีทาง
เออเอาเอาเอา
เอามาเอามาเอา
แล้วก็หลายเติบ
เอาหกกระสอบ
ให้เฮาหกกระสอบ
เออ
มื้ออื่นเด้อจ้ะ
เออลงมาเอาตัวนี้ก็ได้แล้วพอเอาใหม่
ลงมาแต่เช้าแล้วแหละ
อืมก็
มื้ออื่นน่ะ
นิบไว้
อืมอืมได้ได้
ลงมาเอาแต่เช้า
อืมอืมให้เรากินอีกอ่ะ ให้เราลด ให้พอตะพงกินรสมันหวานมัน แซ่บ
อืม
ใส่นมเด้ แซ่บแซ่บบ่พ่อเฒ่าพง
อืม
มาเอาหกกระสอบเนาะ
อืมหกกระสอบ
เออเฮาสิมาเอาอันเฮาสิขี่ซาเล้งมาเอาดอก
จะ เออ
ให้
ไปบกล้าคือไอ้คนนี้ เพราะฉะนั้นมันเพราะฉะนั้นมันนก
ย่านมาเออ มันบ่นอกดอกรถเฮานั่น
ชอบแล้วบ่
ซื้อตั้งล้านหนึ่งผมสินอกได้ได
แหวกขาดมันเลย
หึคาดมัน
ขาดมันหมด
มันเป็นแนวใด คาดหมดบ่ของเฮาน่ะ
เออ
เอาคือฮู้ว่าคาดหมด
เฮ้ยเรามาดิ ยันช่องสามว่าก็ยังไม่ติด
บ่ว่าเนาะทองง่ายอยู่เนาะ เรายันน่ะเนาะ
ของเราบริติดดนเลยเด้อ
เออ จังแล้วแต่นั้นเถอะ
ติดยาก เนาะเราบริติดดนเลย
เออคันอยากอัน เดี๋ยวเฮาสิให้เราดอกอันอันครับมากับเฮายามมื้อเช้าดอกเด้อ
เออมาไปพวก
แล้วสิเอาเงินให้เลยเออเออขวดท่าโลด หกกระสอบนะ
เพื่อคอยอยากได้
อืม เอายาสูบเอาวิสังเอาลงเพื่อเลยบ่เนี่ย
เออ
ยามมื้อเช้านะ
เออยาชุบ
เอากาแฟ
กาแฟ
อืมเอ็มร้อยบ่
แล้วก็ลบออกมาละ
อืม
อ่า
สิมาเอาหกกระสอบดอกสองสี่หกอันนี้เนาะเรือนั่นก็ของอีอันนั้นของข้าเจ้าเนาะ
อืม อืมแล้วก็ยังลายอยู่
เออให้เขาเออบ่ยากดอกคันสั้นเฮาสิ เอาซาเล้งเฮานั่น มาเอา
เออ คอยบ่มีแนวแก้จะแปลงก็ให้แก้ไปให้ด้วย
โอ้ยบ่มีดอกบ่มีล้อแก่
ไม่หรอกไปเทละชอบเอ้ย
ไผสิไหวเนาะ
เออ
แบกถ่านขึ้นเทื่อละสอบบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่ดอกยาแล้วก็
เว้าสิซะ
ไม่ได้ก็ลงมาเอาไม่ได้ก็ยากว่ะ
เออแม่นแหละ เราก็บ่มีรถมีราง ได้หยังเฮ็ดกับหยังกินแลงขันหยังพ่อเฒ่าพงเจ้าเฮ็ดแลง
นั่น
แลงเฮ็ดง่ายกับหยัง
มีประทัดได้กินหัวชวนตัวกี่
หอยสามโต
เออหอยโกง
เออ
ลงตึงแหม
กินหอยสามโตครับแลงแล้วพี่น้อง
<laughs>
ได้เงินขายถ่านก็ซื้อกินแหละสิ้นนั่น
อ่า เออ
ซื้อสิ้นกินแน่แหละมันจังสิมีอันสารอาหารเนาะได้กินสิ้นกินปลาเนาะพ่อเฒ่าพงเนาะ
อืม
อ่าซื้อสิ้นหงสิ้นแห้งก็ได้ซื้อสิ้นหมูเนี่ยมาคั่ว คั่วเอาใส่ผักกะหล่ำนะก็แซ่บได้พ่อเฒ่าพง
นั่นแหละ
อืม คั่วสิ้นหมูใส่ผักกะหล่ำ นางทองนั่นเพิ่นบ
ท่านยังลายอ่ยู่ไว้เออนั่น
ยังหลายก็เอาไปเฮาโลดเฮาซื้อหมดมันบ่ได้ยากยังหลายก็เอาไว้โลด บัดแล้วเขาสิมาเหมาเอาบาทเดียวเฮาบ่ได้ยากได้เฮาซื้อไว้เป็นกองโลดเฮาก็ซื้อได้หับซื้อหมดยังเว้าอยู่
เออ รอบ รอบหน้ามาเอารถ
เอาหมดโลดนะเฮาเอาหมดก็ได้นะบ่ได้ยากบ่ต้องไปขายให้คนอื่นดอก
รอบมา เออบ่ให้ไปใครไปใช้อีกหรอก
อืม
รอบนี้ ก็มีคนเอาเงินเขาแล้วล่ะ
เออ
ชาพันนะ
เออโอ้โหย
ชาพันแล้วว่าว่าเอาทำค่อย ที่จะชอบ
สามพันก็กระสอบปลายหนึ่ง
อืม ชอบไปแล้วอ่ะเราไปได้คิดก็ชอบ
เออคือบ่ให้ครบเลยซะสามสิบเลยสองสอบ
ให้มาแล้วให้
เอ อ มื้ออื่นเช้าเฮาสิ เอายาสูบเอากาแฟแล้วก็เงินพร้อมมา มาจ่ายให้มันครบเลยเด้อ
เออฮะ
มื้ออื่นเช้านะมันจะง่ายมันก็ค่ำแล้ว บ่ได้ลงมาเอาดอกมื้อนี้ฮะ
เออ อืม
มันค่ำแล้วเฮาก็ บ่ได้ฮู้ว่าเจ้าสิอันนั้นนะขวดถ่านได้ซะเนาะ
อืม
คันฮู้ก็อันนั้นแหละฮู้ก็ลงมาแต่แต่เว้นๆแหละฮู้ก็
อืม
อากาศมันร้อนเนาะ
เออไก่หอยเข้าเตาได้ก็เลย
เข้าเตาบ่ได้มันมันต้องไม่อาศัยยามมื้อแลงมื้อแลงนี่เนาะ
เออ
อาศัยคาบแรงคาบหยังนี่แหละ เฮ็ดนะถ้าเรางามพี่น้องเอ้ย เราขายก็
เขาถ่านก็ง่ายแล้วมันเฮ็ด
เราก็ไป
อืม
คันให้หาบขึ้นไปส่งก็คือสิอันเนี้ยบ่ไหวเนาะพ่อเฒ่าพงเนาะ
โอ้ยไปไปไหววะ
แบกขึ้นเทื่อละสอบก็บ่ไหวเด้เนาะแห้งแห้งเพิ่นสิแบกขึ้นไปซื้อน้ำกินหมดแล้วสอบหนึ่งอัน
ไม่แล้ว แม่แล้วนะ
แม่นบ่
โอ้ย
หมดแล้วสอบหนึ่งน่ะบ่ได้กินหยัง
สามสอบสามสอบเพราะเราอย่าง
อ่า
เออ
ร้อยอะไรสามสอบได้ร้อย
ฮะ ล้อนี่โว้ยมันมันล้อบ่มีตีนท้อง
อืม
ล้ออันนี้ก็ล้อบ่มีตีนพี่น้องเอ้ยเราสิอยู่ขึ้นไปได้แนวใดอันนี้หากะได้ บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
ไว้ซื้อดีรอบนี้ละ
อืม
รอบสุดท้าย
ซื้อมาใช้แล้วก็ยู่ขึ้นไปเนาะคอยยู่ขึ้นไปเนาะ
อืม
ล้อขาเดียวนี่ อ่ะซื้อล้ออันน่ะเด้ พอตะพงล้อยู่อันแบบอันน่ะนะลุงอันน่ะนะ
รออยู่ยังไงเสร็จ
คักได้ล้อนะฮะ
แบบลุงของบ่
เออแบบแบบลุงคองฮะลุงคองเขาผูกไว้แล้วบ่น่ะ
อืม
ผูกเลยบ่
ใส่สูดิ
อะไรติ
อืมปะแก้มแห่งมาเบา
เออ ใส่โซ่เรียบร้อยแล้วนะ นั่นป้าเฮาก็ขึ้นเมื่อปลาทองปลาบัดนี้
คำเลย
นะผมขอบใจให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เด้อ ตอนเช้าเด้อพ่อเฒ่าพงเด้อ
เออเอา
เมื่อหากินข้าวกินน้ำได้ทองไง
เออ
พอวันลงปลาอยู่
ลูกปลายหนองกันบ่
เออ
ไง
ลงปลาในน้องเขายังบ่ได้
อ๋อ
ลงกับเฒ่าเต้
อืม
ผัวนางอ้นน้อย
บ่น่าอาจจะทำ
เออเมื่อพ่อมาเด้อ
บ่หน้าเนี่ยบ่ บ่หน้าก็ลงบ่
อาจจะทำกันลุง
ฮะ
อาจจะทำ
ว่าให้มันลุกมาเอาท่าอะไรสองชอบมา
เออเออเออสิบอกให้ดอก อ่ะเมื่อก่อนพี่น้องป่ะบัดนี้เฮาก็
เออ นะ
โอ้กันแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แค่มันมีก็ซื้อยาเขามันซื้อยามาให้พร้อมส่งหนึ่ง
ยาสูบมัน
เออ ไอ้พวกอ้นน่ะ
อืมคันหูนี่เฮาก็เอามาให้นี่เด้
เออมันจัก
อืม
เพราะว่าเจ้าที่มาเอาเบื้องท่านยังไร
เอาหมดเฮาบอกเจ้าแล้วจังไรกะยาเฮาเฮาเอาเฮาซื้อน้ำเจ้าหมด
รอบหน้าเอาวัด
เอาหมดบ่ได้ยากว่าต้องไปเจ้าให้คนอื่นดอกข่อยเอาหมดคันเผาแล้วแบบนี้เฮ็ดเป็นสอบเป็นสอบแบบนี้ข่อยสิมาลงมาแก่เอาเอง
เออ เออ
ไปบอกข่อยโลดข่อยยังบอกอยู่
เอาไป
น้อยหรือหลายข่อยซื้อยี่สิบสอบข่อยก็ซื้อสิบสอบยี่สิบสอบห้าสิบสอบข่อยก็ซื้อหมดเด้อ
อืม เออเอา
บ่ต้องไปเจ้าคนอื่นดอก
แม่
เอาเอาเมื่อกันปลาทองบัดนี้
เออเอาขอบคุณขอบใจ